สวัสดีครับ เตยอินชัวรันส์พาเที่ยวชมนะทริปนี้รู้สึกจะเป็นทริปไปเที่ยวเหนือนะครับ ที่เชียงรายท่านอาจารย์ก็พาไป อันนี้จะเป็นรูปในที่เห็นนี่ก็เป็นอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะฮะ นะเป็นรูปอุทยานแห่งชาติแม่ปิง ที่ช่วงปีใหม่ที่ท่านอาจารย์พาไปเที่ยวเขาดาว ปีสองห้าหกสามธันวาช่วงนั้นโควิดพอดีนะแต่ว่าไปที่ไปเนี่ยคือ ก็จะไม่มีสถานการณ์โควิด ที่ไปกางเต็นท์ตรงนี้จะเป็นที่แก่งค้ออุทยานแห่งชาติแม่ปิงกลางคืนรู้สึกว่าหนาว ตอนเช้าตื่นมาก็จะมีสายหมอกให้เห็นก็ได้ตื่นมาเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้านะอันนี้ทริปนี้รู้สึกว่าจะเป็น ในการบันทึกลองครั้งแรกครับเพราะยังไม่เคยทำกับโปรแกรมไอตัว King Master Pro เขาบอกว่าเป็นโปรแกรมตัดต่อ รูปภาพที่เราไปถ่ายมานะก็เลยลองมาทำดู ก็ตามตามนี่ฮะครั้งแรกก็ลองบันทึกลองทำดู อาจจะไม่ดีสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะเป็นครั้งแรกในการทำมันเนาะ เป็นตัว King Master Pro ตัดต่อในมือถือ อันนี้ก็ตื่นมาถ่ายรูปกันอุทยานแห่งชาติแม่ปิงที่แก่งค้อ นะครับจะมีทุ่งกิ๊กกับที่แก่งค้อก็เลยมาที่แก่งค้อกัน เห็นสายหมอกฮะตอนเช้าเห็นสายหมอก เป็นคืนสามสิบเอ็ดธันวาสองห้าหกสามนอนเขาดาวกันที่ตรงนี้ นะกับปีใหม่นะครับ ก็ทริปที่ท่านอาจารย์จัดให้ไปเดินทางตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สองนะเนี่ยปากทางเข้าอุทยานแห่งชาติแม่ปิงก็ถ่ายรูปกับท่านอาจารย์ ระยะทางในการไปขับรถไปกลับก็ประมาณ สองพัน ประมาณ สองพันสามร้อย กว่ากิโลนะที่ใช้กัน อันนี้เป็นมาที่วัด พระธาตุลำพูนนะนะ ชื่อวัด หิรัยปุญชัย นะวรวิหารเป็นวัดอารามหลวงด้วยวัดนี้นะฮะวัดอารามหลวง ครับ เป็นของครูบา ศรีวิชัยหรือว่าไงเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยเป็นวัดพระธาตุหิรัยปุญชัยวรวิหารเป็นอารามหลวงถ่ายภาพ ตรงนี้ก็จะเก็บภาพ ตรงด้านหน้ากับทางท่านอาจารย์แฟนอาจารย์นะฮะที่ไปกันก็ทริปที่ไปกันในครั้งนี้นะฮะ สุกวันนี้รู้สึกจะเป็นวันที่สองนะของการเดินทางที่ไปตรงนี้กันไปถ่ายภาพเนี่ย ก็ก็เป็นภาพนิ่งแต่ก็มาจัดเอาลงในในนาทีเนี่ยเป็นของภาพของคนครูบา ที่ถ่ายคู่กับท่านนะท่านก็มรณะไปนานแล้วแหละ อันนี้ตรงเป็นหน้าหน้าวัดข้างหลังจะเป็นพระธาตุอยู่ข้างหลัง แต่สัญลักษณ์ทางภาคเหนือสังเกตดูจะมีเสือเขาเรียกเสือหรืออะไรมานี่ตรงนี้จะมาตัดมาที่นี่แล้ว เป็นบ่อน้ำพุร้อน บ่อน้ำพุร้อน ตรงนี้คือขับผ่านทางขับผ่านแล้วก็สึกเมื่อยก็เลยเอาเท้าลงไปแช่ในน้ำร้อนนะครับ ตรงเนี้ยนั่นเป็นน้ำร้อนบ่อน้ำร้อน อยู่ข้างทางนะฮะบ่อน้ำร้อน ขับขับรถผ่านพอดี ตรงนี้มาตัดมาเนี่ยจะมาเป็นบ้านบ้านดำของท่านอาจารย์ทวันทัศนีท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะหลังก็มาถ่ายก็มา ตัดมาตรงนี้ก็จะเป็นวัดล่องเสือเต้น วัดล่องเสือเต้นนี่จะอยู่ในจังหวัด เชียงรายเนาะอยู่ในจังหวัดเชียงรายวัดล่องเสือเต้น คือภาพจะกลับไปกลับมานะ เพราะว่าเพิ่งหัดทำผู้ผู้ผู้ทำเองก็เพิ่งหัดทำอันนี้จะเป็นที่ดอยแม่ตุงละ ดอยตุงดอยตุงนี่เป็นบางภาพนะอันนี้ก็มา ในตะวันทัศนีนะครับภาพจะกลับไปกลับมาคือจะเห็นว่าสลับไปสลับมาเพิ่งหัดทำเป็นครั้งแรกก็คือยังไม่เคยทำเพิ่งโหลดโปรแกรมนี้มานะลองดูใน Google หรือ YouTube เขาบอกว่าเป็นโปรแกรมชื่อโปรแกรม KineMaster Pro นะ ใช้ในการตัดต่อในมือถือนะฮะสำหรับลงในโหลดในแอปในมือถือนะฮะ ก็เป็นโปรแกรมตัดต่อแต่ถ้าจะตัดต่อในคอมก็จะเป็นไอตัว Viva Pro นะฮะแต่อันเนี้ย เพิ่งหัดทำเดี๋ยวค่อยเรียนรู้ไปก่อนว่ายังไงแบบไหนทริปนี้ครั้งแรกก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ เป็นบ่อน้ำพุร้อนนะฮะก็มายืนถ่ายรูปกันพอดีขับผ่าน ทางที่จะไปทางเชียงใหม่นะฮะที่ภาพจะวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยนะ คือมัน บอกตรงๆว่าผู้ทำก็ยังยังไม่เป็นนะฮะ <laughs> ยังมือใหม่อยู่นะครับยังมือใหม่ต้องขออภัยด้วย ครับอันนี้ก็จะเป็นทาง ป้ายสัญลักษณ์สู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสู่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยวัดทิไลปุญชัย วรวิหารเป็นป้ายนะก็ถ่ายอยู่ข้างหน้า ครับ ก็ตามในภาพ ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของวัดร่องเสือเต้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตรงนี้เรียกว่าอยู่ในวัดเออไม่ใช่ดิอยู่ในวัดนี่แหละหริภุญชัยใช่ใช่ใช่อยู่ในพระอุโบสถมาถ่ายมาถ่ายภาพอยู่ตรงนี้ หลังจากเก็บภาพถ่ายภาพเสร็จแล้ว หลังจากเก็บภาพถ่ายภาพกับตรงพระธาตุนี้แล้วนะครับ ก็จะออกมาถ่ายภาพตรงเนี่ยด้านหน้าเป็นลำพูนสัญลักษณ์ของลำพูนตรงข้างๆนี่จะมีซุ้มกาแฟก็เลยมานั่งทานกาแฟอยู่อันนี้เป็นด้านหน้าวัด ที่เข้าไปข้างในนะครับ ภาพจะกลับไปกลับมา เออตรงนี้มาตรงนี้เนี่ยเป็นปากทางเข้าอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะปากทาง ตรงนี้เป็นคืนวันที่สามสิบจำได้เลยมานอนเข้าดาวกันอยู่ค่าเข้าไปคือช่วงนั้นเขาเปิดให้เข้าฟรีไม่เสียตังค์เดี๋ยวค่ากางเต็นท์เขาคิดที่คนละสามสิบบาท มีห้องน้ำห้องอะไรให้แต่ว่า น้ำไหลไม่ค่อยแรงนะน้ำไหลไม่ค่อยแรง คนที่ไปกลางก็ประมาณเกือบ ได้ประมาณเกือบประมาณเกือบสิบกว่าเต็นท์ประมาณสิบห้า สิบหกเต็นท์ถ้าจำไม่ผิดไม่ถึงยี่สิบเต็นท์นะเพราะว่าช่วงนั้นคนก็ไปน้อยอยู่ อันนี้จะเป็นลานลงจอดฮอ ลานจอดฮอนะครับ แล้วก็ตอนขาเดินทางกลับมาก็จะมีเห็นดอกไม้มันข้างทางสวยดีก็เลยแวะ รถ ซื้อผลไม้แล้วก็จอดยังไงขอบคุณมากนะครับเตยอินชัวรันส์พาเที่ยวชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ